สวัสดีค่ะทุกคนใกล้วันแม่เข้ามาทุกทีแล้วนะวันนี้เราจะมาทำพวงมาลัยวันแม่แบบไซส์กลางกันบ้างนะคะแค่ใช้ลวดนะสีขาวพันให้หมดเส้นเลยนะคะแล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งมาวัดให้ได้สี่นิ้วค่ะตัดทั้งหมดหนึ่งเส้นจะได้สามเส้นแบบนี้นะตัดแยกออกมาแล้วก็เอามามัดรวมกันกับอีกสองเส้นที่เราม้วนค่ะแบบนี้นะกดให้แน่นๆเลยทุกคนกดให้แน่นๆเขาก็จะเป็นแบบพวงเล็กๆเราไม่ได้ต้องการให้เขาใหญ่หรือว่าเล็กเกินไปอ่ะเป็นกลางๆนะ
ขาว
กดลงไปแบบนี้แล้วเราก็จะบีบทั้งหมดห้ากีบค่ะบีบลงไปทุกอันเลยนะคะแล้วเราก็ค่อยเอามาร้อยรวมกันเอาตรงที่เราบีบเนี่ยเอาไว้ด้านในนะใช้ทั้งหมดสิบหกดอกค่ะร้อยเข้าไปเลยแบบนี้นะแล้วก็จะพอหนึ่งเส้นพอดีนะคะไม่ต้องต่อมัดให้เขาติดติดกันอันนี้ Papapha ไม่ได้ยิงกาวร้อนนะคะเพื่อให้เขาดูเป็นธรรมชาติมาสองสามรอบแล้วตัดทิ้งแล้วงอเข้าไปค่ะเขาก็อยู่แล้วนี่ได้แล้วต่อไปเราจะมาทำดอกไม้นะดอกไม้เราใช้อยู่สองแบบนะตรงที่เป็นอุบะอันนึงแล้วก็ตรงที่ด้านหน้าอันนึงค่ะที่เป็นอุบะนะเราจะงอเข้าค่ะเป็นด้านหน้าเราจะงอออกอ่ะเดี๋ยวจะงอให้ดูนี่งอเข้าแบบนี้ถ้าสมมติอุบะใช้ทั้งหมดสามอันนะทุกคนงอเข้าค่ะตัดให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ไม้ลูกชิ้นนำร่องเหมือนเดิมนะคะดอกไม้นี่เราไม่ต้องใช้ไม้ลูกชิ้นเสียบแล้วนะคะทุกคนบานออกแบบแล้วก็ติดมุกนิดหน่อยใช้ทั้งหมดสามดอกกลีบเลี้ยงเราเหมือนดอกไม้ทุกประการค่ะต่อไปเราก็จะมาทำตัวดอกรักนะคะดอกรักก็ใช้ห้าเหมือนกันค่ะทุกคนเหมือนกันเลยทุกอย่างเปลี่ยนสีเฉยๆนะเรามาร้อยนะคะเราจะเอาตัวนี้งอขึ้นมาแล้วยิงกาวร้อนหน่อยค่ะเพื่อให้เขาติดยิงแล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะวันนี้เราใช้ตัวอุบะเป็นตัวร้อยเป็นสีเขียวนะลองเป็นสีเขียวบ้างเป็นสีขาวก็ได้เขียวก็ได้นะต่อด้วยดอกรักสามอันดอกรักวันนี้เราไม่ได้งออะไรเลยนะแค่บีบๆลงไปเฉยๆค่ะเพราะว่าเป็นไซส์กลางเนาะก็ยิงกาวร้อนไม่ให้เขาเลื่อนนิดนึงปกติคลิปแล้วแล้วนะไม่ได้ยิงหรอก <laughs> ไม่ได้ยิงก็เลยเหมือนว่าบางทีมันเลื่อนไปเลื่อนมาค่ะทุกคนก็เลยต้องยิงนิดนึงนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับอุบะเราก็เอาทั้งหมดสามอันที่เรามีนะคะมาพันรวมกันค่ะเอาไว้ให้เขาแคบๆพอประมาณนะประมาณนี้พันไปเรื่อยๆค่ะให้ตรงตัวอุบะอันสูงเนี่ยให้เขาดูเป็นนูนๆขึ้นมาค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวปิดมาปิดอีกทีนึงตัวปิดเราจะใช้ทั้งหมดสองแบบนะคะคือสีม่วงอันนึงแบบปากกาใหญ่ประมาณนี้ใช้ทั้งหมดสองเส้นทำเหมือนกันกับ มะลิเมื่อกี้เลยนะคะสองเส้นแล้วก็ใช้ห่วงมาคล้องใช้ห่วง <laughs> ใช้ลวดกำมะหยี่มาคล้องเหมือนกันค่ะขนาดเท่ากันทุกประการนี่นะคะยืดยืดอย่างนี้มาคล้องเหมือนกันแล้วก็กดให้แน่นเหมือนกันค่ะทุกคนแล้วก็มัดเหมือนกันทุกประการค่ะทุกประการก็มาเจ๊ป้าแล้วก็ตัดทิ้งไปเลยนะอย่าลืมงอเข้าไปค่ะเพื่อความสวยงามตัวนี้ไม่ต้องบีบไม่ต้องอะไรแล้วอีกอันนึงจะเป็นสีขาวค่ะเราจะทำให้เล็กกว่าโดยการพันกับไม้ลูกชิ้นค่ะเพราะว่ามันมีความยาวนะไม้ลูกชิ้นนี่กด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 ลงไป อันนี้คือเอาแค่ห่วงเดียวแบบนี้เลย เพราะว่ามันเล็กใช่ไหมทุกคน บีบกาวร้อนแล้วก็จี้ไว้อย่างนี้นะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ อย่าขยับ <laughs> อย่าขยับหยุดนะ อย่าขยับ ทิ้งไว้แบบนี้นะ ก็จะได้แล้ว แล้วก็มาต่อตัวอุบะกันเลยค่ะ เราก็แค่เอาสีขาวกับสีม่วงมาติดกัน เอาตัวอุบะมาติดกัน แล้วก็ติดเข้าไปในพวงมาลัยแค่นี้ก็คือเสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องค่ะต่อจากนั้นนะคะ เราจะเอาดอกไม้ทั้งหมดสามดอกที่เราทำไว้ติดมุกไว้นะ มาติดคู่กันด้านหน้าค่ะ ติดติดติดสามอันเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ พอเรามาติดเสร็จปุ๊บ เราก็ทำกลีบเลี้ยงเขาเล็กๆ สีเอ่อเขียวๆนะ บิดบิดแล้วก็แซมแซมไปทุกคน อยากได้เล็กได้ใหญ่ได้หมดเลยนะ เนี่ยแซมไปด้านข้างแบบนี้เอง ซ้ายขวาหน้าหลังไป <laughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคนสวยมากๆเลย ทรงคุณค่าสุดๆเลยนะคะ ทำไม่ยากนะทุกคน ถ้าใครลองไปฝึกดูนะ สามารถหาซื้อของได้ตามทั่วไปเลยนะคะ ในแอปต่างๆเนาะ หรือว่าจะสั่ง Papapha ทำก็ได้นะคะ ติดต่อมาได้เนาะ